เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันไปเจอขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราชที่ตลาดมิตรมาร์เก็ต ซื้อได้แบบไม่ต้องต่อแถวรอ ขนมปังปิ้งกรอบๆใส่ไส้จำนวนเยอะแบบจุกๆ ทดลองกินก่อนสามรส รสสตรอเบอรี่ รสสังขยา แล้วก็แยมส้ม เวลาเขาปิ้งต้องอดใจรอหน่อยนะจ๊ะ ใช้เวลารอประมาณเจ็ดนาทีเท่านั้น ก็ได้กินแล้ว ตื่นเต้นมากเคยเห็นแต่ในทีวียังไม่เคยได้ลองกินของจริงเลย วันนี้จะได้ลองแล้วเธอ ฉันลองไส้สังขยาก่อนเลยละกัน เพราะว่าฉันชอบมาก สังขยาหอมๆ มันน่าโดนไหมล่ะ ไส้แน่นจุกจริงๆ ขนมปังชิ้นใหญ่มาก แทบเอาเข้าปากไม่ได้แก ฉันกินทันทีหลังจากกินข้าวมาสามีตกใจนิดหน่อย
ฉันกลัวว่าถ้าไม่ร้อนแล้วมันไม่อร่อย
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งความอยากนี้ได้ เพราะว่า
ฉันกินผัดไทยไปแค่สองคำเองนะ
ฉันเห็นขนมปังร้านนี้มานานแล้ว ฉันก็ต้องจัดใช่ไหมล่ะ ก็อร่อยสมคำล่ำลือ ไปลองกัน